พี่ฝนฝนคะ หนูฉีดยาคุมแบบสามเดือน ตอนนี้เลยกำหนดฉีดมาแล้วค่ะ ถ้ามีพสพไม่ป้องกันจะท้องไหมคะ ก็มีสิทธิ์ท้องนะคะ ถ้าไม่อยากท้องก็ใส่ถุงป้องกันค่ะ พี่ฝนฝนคะ หนูมีพสพหนูไม่ได้ป้องกันนะคะ สองวันต่อมามีอะไรก็ไม่รู้ค่ะ สีน้ำตาลออกมาจากน้องสาวหนู มันคืออะไรหรอคะ แล้วหนูจะท้องไหมคะ ถ้าหนูกลัวท้องทำไมหนูไม่ป้องกันนะคะ ถ้าหนูไม่อยากท้องหนูควรให้ผู้ชายเป็นฝ่ายป้องกันนะคะ ถ้าหนูไม่อยากกินยาคุมนะ แล้วอะไรสีน้ำตาลที่มันออกมาจากน้องสาวหนูอะคะมันคืออาการแจ้งเตือนว่าประจำเดือนกำลังจะมาค่ะ ถ้าไม่อยากเครียดกลัวท้องหนูก็ต้องรู้จักป้องกันนะคะ คิดจะมันอย่างเดียวไม่ได้นะจ๊ะ พี่ฝนฝนคะ คือหนูจะเปลี่ยนจากการฉีดยาคุมแบบสามเดือน จะเปลี่ยนมาเป็นแบบกิน ยี่สิบแปด เม็ดอะค่ะ หนูต้องเริ่มกินเมื่อไหร่คะ เริ่มต่อจากวันที่หมอนัดเราไปฉีดยาคุมได้เลยค่ะ หมอนัดฉีดยาคุมเราเมื่อไหร่วันนั้นหนูก็เริ่มกินยาคุมแบบแผงได้เลยค่ะ พี่ฝนฝนคะหนูมีพสพเมื่อคืน วันรุ่งขึ้นตื่นมาประจำเดือนมาเลยค่ะ แบบนี้ต้องกินยาคุมฉุกเฉินไหมคะ กรณีนี้เขาเรียกว่าหน้าเจ็ดนะคะ ประจำเดือนมาแล้วไม่ต้องกินยาคุมฉุกเฉินแล้วนะคะ แล้วแบบนี้หนูจะท้องไหมคะ ประจำเดือนมาแล้วก็ไม่ท้องแล้วค่ะ พี่ฝนฝนค่ะ หนูกินยาคุมย้อนสอนแบบนี้มีโอกาสท้องเยอะไหมคะ ก็ต้องดูก่อนนะคะว่าหนูกินยาคุมแบบไหนแบบ ยี่สิบเอ็ด เม็ดหรือ ยี่สิบแปด เม็ด ถ้าหนูกินยาคุมแบบ ยี่สิบเอ็ด เม็ด กินยาคุมย้อนสอนไม่เป็นอะไรเลยค่ะ เพราะทุกเม็ดยาคุมฮอร์โมนเท่ากัน แต่ถ้าหนูกินแบบ ยี่สิบแปด เม็ดจะมี เจ็ด เม็ดที่เป็นเม็ดแป้งนะคะ ถ้าหนูเผลอไปกินเม็ดแป้งก็มีโอกาสเสี่ยงเหมือนกันค่ะที่จะท้องนะคะ ที่เขาทำลูกศรเอาไว้เพื่อไม่ให้เราลืมวันที่จะกินค่ะ พี่ฝนฝนคะ พอดีเมนมาช่วงใกล้จะเข้าวัดอะค่ะ มีเหตุจำเป็นที่จะต้องไปวัดจริงๆนะคะ อยากทราบว่าถ้าเป็นเมนนี่เข้าวัดได้ไหมคะ เอ่อ ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ เดี๋ยวนี้เขาผลิตผ้าอนามัยออกมาให้เราเราจะใส่ผ้าอนามัยไปไหนก็ได้นะคะ เป็นเมนเข้าวัดไม่ได้ผิดบาปอะไรนะคะ พี่ฝนฝนคะ ถ้าสูบบุหรี่ตอนท้องน้องจะตุยไหมคะอันนี้ขออ้างอิงจากกรมอนามัยเลยนะคะ หญิงตั้งครรภ์เป็นสิ่งลมควันที่เลิกบุหรี่ไม่ได้ จะมีโอกาสเกิดฟันผุและเหงือกอักเสบง่ายกว่าผู้ที่ไม่ได้ตั้งครรภ์ เพราะการสูบบุหรี่จะยิ่งทำให้โรคในช่องปากรุนแรงมากขึ้น ควันบุหรี่เนี่ยแหละค่ะที่จะทำให้เราเนี่ยเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งในช่องปาก ก่อนคิดว่าน้องจะตุยนะคะ แม่เนี่ยแหละค่ะจะตุยก่อนนะคะเพราะว่าแม่เนี่ยจะเป็นมะเร็งในช่องปากเอานะคะ เส้นเลือดหดตัวทารกก็ได้รับสารอาหารน้อยกว่าปกติ น้องออกมาก็จะตัวเล็ก นิโคตินแทรกซึมเข้าสู่สมอง อาจจะเกิดปากแหว่งเพดานโหว่หรืออาจจะออกมาไม่สมประกอบนะคะ และก็มีโอกาสเสี่ยงตุยค่ะ แต่พี่บอกเลยนะคะ เด็กสมัยนี้หัวแข็งค่ะ เด็กอยากเกิดนะคะ ไม่ตุยง่ายๆค่ะ แต่ออกมาแล้วน้องจะเป็นยังไงก็ต้องยอมรับผลการกระทำที่เราได้ทำไปก่อนหน้านี้นะคะ ฉะนั้นสาวๆที่เป็นสิ่งลมควันและรู้ตัวว่าตั้งครรภ์อยู่และเลิกไม่ได้ก็แนะนำให้ปรึกษาหมอเลยค่ะตอนนี้เขาก็มีพวกสมุนไพรหญ้าดอกขาวสำหรับผู้ที่ต้องการเลิกบุหรี่ด้วยนะคะ แล้วถ้าหนูไม่ได้สูบแต่คนที่บ้านสูบล่ะคะ อยู่ให้ห่างไกลค่ะ พี่ฝนฝนคะวันปลอดภัยคือวันอะไรหรอคะ วันปลอดภัยก็คือก่อนมีประจำเดือนเจ็ดวันค่ะ สมมตินะคะว่าหนูมีประจำเดือนวันที่เจ็ดนะคะ ก็นับไปก่อนเจ็ดวัน ก็คือวันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ อันนี้คือระยะปลอดภัยนะคะ หนึ่งถึงเจ็ด เนี่ย แต่ก็ไม่ใช่ว่าหน้าเจ็ดแล้วจะปลอดภัยทุกคนนะคะ เพราะว่าบางคนประจำเดือนมาไม่ปกติ นับรอบประจำเดือนไม่ถูกก็จะทำให้คลาดเคลื่อนและอันตรายได้เหมือนกันนะคะ และหลังเจ็ดคืออะไรหรอคะ หลังเจ็ดก็คือหลังจากที่มีประจำเดือนเจ็ดวันค่ะ นับจากวันแรกที่เป็นประจำเดือน สมมุติว่าประจำเดือนมาวันที่เจ็ดนะคะ ก็นับไปเจ็ดวัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้ก็อยู่ในช่วงระยะปลอดภัยค่ะแต่ระยะปลอดภัยก็ไม่ได้แปลว่าจะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ฉะนั้นไม่ว่าจะวันไหนๆก็ควรให้ผู้ชายเป็นฝ่ายป้องกันค่ะ ช่วงที่มีประจำเดือนถ้าเราไม่ป้องกันโอกาสติดโรคง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหนองในซิลิฟิกหรือ เอช ไอ วี อันนี้น่ากลัวกว่าท้องอีกนะคะ คิดจะรักสนุกต้องรู้จักป้องกันนะคะ พี่ฝนฝนค่ะ ถ้าเราเป็นประจำเดือนแต่ประจำเดือนมาน้อยอะค่ะถ้าเรามีพสพจะเป็นอะไรไหมคะ ถ้าเรามีพสพช่วงที่เป็นประจำเดือนก็เสี่ยงติดเชื้อโรคง่ายกว่าปกติเลยค่ะ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยน่ากลัวกว่าท้องอีกนะคะ หนูอยากรู้แค่ว่าหนูจะท้องไหมอะค่ะ โอกาสท้องก็มีค่ะ ฉะนั้นถ้าไม่อยากท้องก็ป้องกันนะคะ พี่ฝนฝนคะ ถ้าทานยาคุมแล้วใส่ถุงป้องกันจะเป็นอะไรไหมคะ ปรบมือให้เลยค่ะอันนี้ รู้จัก save ตัวเอง รู้จักป้องกันเยี่ยม ถ้าไม่อยากเครียดทีหลังคิดจะรักสนุกต้องรู้จักป้องกันนะคะ พี่ฝนฝนคะถ้าเรายังไม่เคยมีพสพแล้วแม่บังคับให้กินยาคุม มันมีข้อเสียไหมคะ แม่ให้เรากินเพราะอะไรคะ แม่คิดว่าหนูไปมีพสพแล้วอะค่ะ แต่หนูไม่เคยเลยนะคะ หนูก็บอกแม่ไปเลยค่ะว่าหนูไม่เคยเลยนะคะ จะให้หนูกินทำไมคะ แต่ถ้าแม่บังคับให้เรากินข้อเสียก็มีค่ะ ปวดหัวเจ็บหน้าอกน้ำหนักขึ้น พี่ฝนฝนคะ หนูเริ่มโตแล้วค่ะ แต่หนูกลัวผู้ชายทำไม่ดีไม่ร้ายอะค่ะ ทำยังไงดีคะ แม่พูดอะไรให้เชื่อฟังแม่เลยค่ะ หนูจะปลอดภัยนะคะ อยากรู้ไหมคะว่าวัยรุ่นชอบถามอะไรพี่ฝน สวัสดีค่ะ พี่ฝนมาแล้ว พี่ฝนกลับมาตอบคำถามแล้วนะคะ เริ่มต้นศักราชใหม่ โบแดงเสื้อแดงกันไปเลยเป็นไงคะ หลังจากที่ไม่ได้ตอบคำถามเรื่องท้องไม่ท้องกันมาเนิ่นนานนะคะ อันเนื่องมาจากทำใจไม่ค่อยได้ค่ะ เวลาเปิด inbox หรืออ่านคำถามทีไรรู้สึกคิ้วขมวดโบท็อกหาย ตีนกาขึ้นหมดแล้วค่ะเนี่ยตอนนี้นะคะ เอ่อ ก็ช่วยกันสนับสนุนพี่ฝนนะคะ ใครดูผ่าน Facebook ก็สาดดาวมาได้ ใครดูผ่าน YouTube ก็อย่าเลื่อนโฆษณานะคะ สนับสนุนพี่ฝนโดยการที่ดูโฆษณานะคะ ได้นิดๆหน่อยๆเดือนนึงได้ไม่เยอะหรอกค่าน้ำค่าไฟที่บ้านนะ ที่กลับมาทำคลิปนี้อีกรอบก็เนื่องจากคอมเมนต์นี้แหละค่ะพี่ควรจะรวบรวมอัลบั้มคำถามที่ไม่น่าจะถามนะคะ ผมว่าน่าจะสนุกดีครับ พวกเราเนี่ยอ่านกันสนุกเพลินๆ แต่พี่เนี่ยอ่านแล้วผมงอกขึ้นปุบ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 ปับเต็มหัวเลยนะคะ คำถามที่หนึ่ง พี่ฝนคะ หนูอายุสิบสามแล้วอะค่ะ ทำไมหนูยังไม่มีนมอะคะ ขอถามหน่อยค่ะ ก็แม่ให้มาน้อยอะค่ะ ถ้าหนูอยากมีนมหนูก็กินนมไหมคะ ไม่ใช่ ถ้าหนูอยากมีนมโตขึ้นหนูก็เก็บตังค์ทำสิคะตอนนี้นะคะ หนูอยากทำอะไรแค่หนูมีตังค์ หนูจะเนรมิตได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่หนูต้องการนะจ๊ะ พี่ฝนฝนครับ ผมจะกินยาคุมแทนเมียได้ไหมครับ เมียผมมันชอบลืมกินเป็นประจำเลยละครับ เราไม่ต้องกินยาคุมแทนเมียหรอกค่ะ แค่เราเนี่ยใส่ถุงแทนเมียนะคะ เมียก็ไม่ต้องกินยาคุมแล้วค่ะ คำถามนี้น่ารักนะคะ พี่ฝนฝนค่ะ หนูอยากมีพสพกับแฟนนะคะ แต่หนูไม่กล้าค่ะ หนูอายุสิบสามแล้วนะคะ แต่หนูกลัวเจ็บอะค่ะ ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ให้นะคะ ก่อนที่จะกลัวเจ็บกลัวท้องก่อนดีกว่าไหม การมีพสพมันไม่ใช่แค่เข้าเข้าออกออกแล้วก็เสร็จนะ มันยังมีเรื่องความสะอาดโรคติดต่อทุกครั้งที่มีพสพมันเสี่ยงนะรอโตกว่านี้ก่อนดีไหมสำหรับพี่ฝนนะคะ ถ้าหนูอยากมีพสพในวัยสิบสามนะคะ เดินไปฝังยาคุมก่อนค่ะ แล้วก็ให้แฟนใส่ถุงนะคะ ถ้าไม่รู้วิธีการใส่ถุงให้ไป search หาก่อนค่ะ วิธีการใส่ถุงนั้นหาไม่ยากค่ะ หาง่ายกว่าหนังสิบแปดบวกที่เราจะดูอีกค่ะ พี่ฝนฝนค่ะหนูอยู่กับแฟนแล้ว แล้วแฟนนะคะ เอานิ้วมาจิ้มจิ้มจิ้มในน้องสาวหนู แล้วก็มีเลือดออกมา หนูจะท้องไหมคะ หนูกลัวมากเลยค่ะ หนูจะท้องกับนิ้วไม่ได้นะคะ เออนี่ไม่ใช่เลือดนะคะ นี่เป็นเล็บสีแดงนะจ๊ะ แต่ถ้าหนูจะท้องเนี่ย หนูจะท้องกับน้องชายแฟนค่ะ ไม่ใช่ท้องกับนิ้วแฟนนะคะ พี่ฝนฝนคะ ถ้าหนูเป็นผู้ชายท้องกับผู้ชายได้ไหมคะ หนูเป็นผู้ชายนะ ถ้าหนูมีมดลูกหนูก็ท้องได้ค่ะ แต่ถ้าหนูไม่มีมดลูกหนูจะท้องกับลมเหรอคะ จริงๆพี่ก็ไม่อยากจะตอบคำถามแบบนี้แล้วนะคะ พี่รู้สึกหดหู่จิตใจตัวเองค่ะ ต้องให้กำลังใจตัวเองวันละร้อยรอบเลยนะคะ เวลาที่จะตอบคำถามน้องๆ หรือว่าอะไรแบบเนี้ย ไหนจะเป็นรูปทุเรศรูปอุบาทที่ส่งเข้ามา หรือว่าคำถามที่มันชวนให้พี่เนี่ยตีนกาขึ้น ขออนุญาตนะคะ ถ้าไม่อยากตอบแล้วทำช่องแนวนี้ทำไมอะคะ น้องคนนี้ไม่เคยดูพี่เลยนะคะ พี่ตอบคำถามแบบนี้เดิมๆวนๆซ้ำๆเนี่ยสองปีแล้วนะคะไอ้เรื่องท้องกับนิ้วเนี่ยพี่ตอบมาน่าจะเป็นร้อยข้อความแล้วนะคะ แล้วก็พี่ทำคลิปออกมาเป็นอีกเยอะมาก ผู้ชายกับผู้ชายเนี่ยพี่ก็ว่าพี่ทำแล้วนะคะ แล้วก็ไม่น่าจะพี่ทำคนเดียวมั้งคะ YouTube หลายๆช่องเขาก็น่าจะทำกันเป็นร้อยช่องพันช่องแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีคำถามแนวนี้ ล่าสุดเนี่ยพี่ไปเจอคลิปเมื่อดึกดำบรรพ์นะคะ คลิปเมื่อจะสิบกว่าปีที่แล้วอะค่ะ มีคุณหมอมาตอบนะคะ คุณหมอนี่ก็คุณหมอสอนเพศศึกษานะคะ ว่าแบบนั้นจะท้องไหมแบบนี้จะท้องไหม มันก็เป็นคำถามเดิมๆวนๆนะคะ แต่ที่พี่กลับมาตอบอีกรอบ และพี่กลับมาทำอีกรอบนะคะ เพราะว่าพี่เจอคอมเมนต์แบบนี้ค่ะ สนับสนุนคุณฝน คอนเทนต์ดีมีประโยชน์ต่อน้องๆมาก เลิศ ตอบคำถามกับคนไม่รู้ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากครับ เพราะเขาไม่กล้าที่จะถามใคร แล้วก็ไปปฏิบัติกันแบบผิดๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่พี่ฝนบอกนะครับ ถ้าคิดจะรักสนุกต้องรู้จักป้องกัน ป้องกันโรคแล้วก็ป้องกันคุณแม่วัยใสด้วยนะคะ คำถามแต่ละคำถามสะท้อนถึงการศึกษามากๆเลยค่ะ สุขศึกษาและเพศศึกษาบ้านเราสำคัญจริงๆ อย่ามองว่าเป็นเรื่องน่าอายอีกเลย สมัยเราเรียนเรื่องแบบนี้เขินอายกันมากเลย แล้วเป็นยังไง พอถึงเวลาป้องกันไม่ถูก ทำตัวไม่ถูก คิดอะไรไม่ออกก็ท้องกันไปตามระเบียบ ก็จะมีคอมเมนต์แบบนี้แหละค่ะ ที่บอกให้พี่เนี่ยเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆนะคะ ถามแล้วจากไปพี่ไม่ว่า แต่ถามแล้วบอกพี่ แล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งก็เปิดบล็อกมาแล้วก็กลับมาถามใหม่ แล้วก็บอกว่าพอดีหนูกลัวแม่หนูมาอ่านนะคะ หนูก็เลยบอกพี่ไว้ก่อน พี่รู้สึกน้อยใจนะคะ เวลาพี่เจออะไรแบบเนี้ย เราเป็นอะไรวะ เราเป็นส้วมเหรอ พี่รู้สึกด้อยค่าตัวเองว่าพี่เป็นส้วมเลยอะ พี่ไม่เคยคิดเลยว่าพี่จะแบบเป็นประโยชน์กับผู้คน พี่ให้กำลังใจตัวเองไม่ไหวอะค่ะ พี่ก็เลยเลิกทำนะคะ เลิกทำไปช่วงขณะหนึ่งเลย แล้วตอนนี้จะกลับมาทำใหม่อีกรอบหนึ่ง ถ้าใครที่ไม่อยากดูพี่หรือพ่อแม่ไม่ให้ดูก็ไม่ต้องดูค่ะ แต่ก่อนพี่จะแคร์ทุกคน แคร์ตลอด แคร์มากๆ แต่พี่แคร์แล้วพี่เครียดหนักหัว เพราะฉะนั้นนะคะน้องๆขาเรื่องบางเรื่องเราไม่จำเป็นต้องแคร์ทุกคนบนโลกนี้ก็ได้ พี่ฝนฝนคะคือหนูมีเรื่องอยากสอบถามอะค่ะ เมื่อคืนนะคะหนูมีพสพกับแฟนนะคะ แล้วเล็บหนูอะค่ะไปโดนถุงเขาอะค่ะ เออเล็บหนูก็ยาวนะคะ แต่มันก็ไม่แหลมอะค่ะ แล้วมันมีโอกาสที่ถุงมันจะขาดไหมคะ เออตอนนี้หนูกังวลมากเลยอะค่ะ ระหว่างเนี้ยหนูจะซื้อยาคุมกับซื้อที่ตรวจตรวจเรื่อยๆรอประจำเดือนมาดีไหมคะ ใจเย็นๆนะคะ แค่เล็บโดนเนี่ยถ้าถุงไม่รั่วไม่ขาดเนี่ยก็ปลอดภัยนะคะ ไม่จำ